Fire Burst ระยะโลหะตู้ Fire Burst Fire Burst โอ้โห ไงล่ะฉันคือราชาแห่งนักซุ่มยิงโซเงคิงไงล่ะ Fire Burst ว้า ไม่ต้องตกใจไปฉันก็คือ อู ซบไม่ใช่ฉันคืออูแปะ ทำไมข้าถึงเก้ๆกังๆอย่างนั้นเหรอเพราะว่าข้าขาเจ็บยังไงล่ะ <laughs> ไอ้ห่าคาบุโตะกูพังแล้วเนี่ย คาบุโตะกูหลุดแล้วชิบหาย โอ้ยเพิ่งจะสร้างเอง พังซะละขอโทษเราอยู่กับคนแม่นปืนของกลุ่มหมวกฟางนะครับผมนั่นก็คือโซเงแปะ เห็นไหมฮะ แปะไหม <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันดีกว่ากับเกม One Piece Bounty Rush เขาไม่ได้จ่ายเจ้าเก่าเวลาเดิมนะครับ Let's go Fire Burst สวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านอยู่กับผมแป๊ะดูดแหนมเราอยู่เรื่องของเจ้าเก่าราเดิมกับเขาไม่ได้จ่าย One Piece Bounty Rush นะครับผมต้องบอกได้เลยว่าตัวละครเดือดสุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นรหัสที่ผมเคยซื้อมาครับผมนะที่ผมเคยรีวิวไป หมื่นห้าพัน แต่ว่าผมเปลี่ยนชื่อมาเป็นเดือดสุดนะครับผมนะเออแล้วก็เป็นตัวละครโซเงคิงนั่นเองนะครับผมนะ The King of Sniper Sniper King ครับผมนะหรือว่าราชานักซุ่มยิงโซเงคิง นั่นเองครับผมนะโอ้โห ต้องตบมือให้เลยเพราะว่ามีคนขอมาค่อนข้างที่จะเยอะมาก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 จริงๆนะครับผมนะกับตัวละครโซเงคิงนี้นะครับผมก็จัดให้เลยนะครับผมนะซึ่งตัวละครนี้คือคุณไม่สามารถที่จะเปิดกาชาหาได้ง่ายๆนะครับคือคุณต้องเปิดได้ตัวละครซ้ำเยอะๆเพื่อที่จะได้โคล่าก่อนนะแล้วคุณก็มาที่นี่ครับผม Exchange หลังจากที่คุณได้โคล่าเยอะนะครับคุณก็มาที่ตรงนี้โคล่าเขตโคล่านะฮะอ่ะขออภัยเสียงรบกวนอีกครั้งและขออภัยคำหยาบอีกครั้งครับผมหลังจากที่เอาแขนไอ้ผ้าพันอ่อนเนี่ยคือแบบมัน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 นี่มากเลยนะผมผมผมพันอยู่นานเลยนะมันเจ็บแขนมากเลยครับผู้ชมแบบพันโคตรนานนะครับจนแบบแขนมันเป็นจ้ำแดงหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เริ่มแบบหายดีแล้วนะครับผมนะเนี่ยคือคุณก็มาทำการแลกได้นะครับผมนะจะมีเรื่องของแลกหนึ่งโคล่าครับผมแล้วก็แลกสองโคล่ามันจะครบเศษพอดีนะครับผมแล้วคุณก็ทำการแบบเปิดเอานะเปิดสุ่มเอานะครับว่าคุณจะดวงดีได้หรือเปล่าตอนนี้ก็คือโค้กผมก็มีอยู่ สามพันหนึ่งร้อย นะครับก็คือทางรหัสที่ผมซื้อมานะครับผมนะก็มีอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะดีหน่อยนะครับผมนะโอเค ตัวละครโซเงคิงเนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าราชาแห่งการซุ่มยิงนะคือแบบมาจากเกาะซุ่มยิงเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมนะแล้วก็อาวุธของเขาเนี่ยเป็นอาวุธใหม่ที่ได้ผสมกับอุปกรณ์ที่มาจากปล่องท้องฟ้าก็คือเป็นไดเอลนั่นเองครับผมนะเขาได้ผูกไดเอลลงไปเห็นไหมฮะเนี่ยตรงตรงมือเขาเนี่ยเขากำไดเอลไว้ครับผมแล้วก็เอาเชือกห้าเส้นครับผมนะมาผูกกับไดเอลแล้วเวลายิงมันจะเพิ่มประสิทธิภาพให้แรงขึ้นครับผมนะเออ
อาวุธใหม่หนังสติ๊กยักษ์
คือเป็นหนังกระติกอันใหม่ของเขาที่มีชื่อว่าคาบูโตะนะครับผมนะ
ชื่อคาบุโตะ
โคตรเท่เลยนะครับแล้วก็แบบทำให้ยิงแรงมากๆจริงถ้าถามว่าแรงขนาดไหนก็คือแรงขนาดที่ว่าสแปนดัมนั้นจะพานิโคโรบินเนี่ยไปสู่ประตูแห่งความยุติธรรมแล้วเนี่ยเขายืนอยู่บนยอดหอตุลาการที่ห่างประมาณ ห้าพัน กิโลเมตรแล้วยิงมาโดนได้ขณะนั้นก็คือมีลมด้วยนะครับผมนะแล้วก็แบบยิงมาโดนด้วย คือมึงมึงแบบคือพลส้มจริงๆครับผมนะคือมึงโหดจริงเก่งจริงครับผมนะเออแม่ง
ว่าไงฉันคือราชานักซุ่มยิง
คือเป็นพลซุ่มยิงของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเวลาเรากดก็เนี่ยมีแสงฟุ้งฟิงฟิงฟิงเออโซเงคิงมีเพลงด้วยแต่ผมไม่กล้าใส่เพลงนะเพราะว่าผมกลัวลิขสิทธิ์นะครับผมเนี่ยถ้าวิ่งเขาก็จะเป็นแนวแนวนี้เห็นไหมสกิ้งนี่สกิ้งฮ่าโคตรเท่เลยครับผมนะมาดูเรื่องของ skill กันดีกว่าครับผมนะ skill อันแรกนะครับคือ skill เนี่ยผมได้หาข้อมูลค่อนข้างที่จะโคตรนานมากประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับนั่งหาอยู่คนเดียวนะครับจนแบบผมต้องไปโพสต์นะครับในกลุ่มว่าเออใครก็ได้ช่วยหาทีนะครับแล้วก็แบบมีหลายๆคนมาช่วยค่อนข้างเยอะมากครับผมต้องขอขอบคุณมากๆจริงๆนะครับคือ skill แรกนะครับ Metallic Star ครับผมนะ Metallic Star เนี่ยคือเขาใช้ครั้งแรกตอนที่เป็นโซเงคิงเลยครับผมนะก็คือตอนที่รถไฟเนี่ยที่ลักพาตัวนิโคโรบินครับผมนะของกลุ่ม ซี พี ไนน์ เนี่ยนะครับกำลังแล่นไปที่ เอ็น ดี เอส Lobby แล้วก็โซเงคิงปรากฏกายข้างบนเห็นทหารกำลังปีนขึ้นมาเจอพวกซันจิยิง Metallic Star จบ นะกูหาได้แค่นั้นจริง
Metallic Star
ส่วนใครเนี่ยมี Metallic Star ในแบบเวอร์ชันอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผมหามาเนี่ยคือคุณบอกหน่อยละกันเม้นบอกผมหน่อยละกันผมอยากรู้อยากกลับไปดูเหลือเกินนะคือผมก็หาได้แค่นี้นะย้อนกลับไปหาได้แค่นี้ที่จำได้แค่นี้เลยนะครับผมนะเออคือสุดมากๆจริงท่านผู้ชมนะฮะส่วนอันที่สองนะครับ Fire Burst Star อันนี้คือหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับผมนะจะเป็นเรื่องของการยิงธงที่อยู่บนยอดตุลาการของ เอ็น ดี เอส Lobby นะครับผมยิง ปุ้มคือลูฟี่สั่งนะครับผมนะเออลูฟี่สั่งให้ยิงเลยจากการที่โซเงคิง ปุ้งโอ้โหแบบ Fire Burst Star แม่งเท่มากอันนี้นะครับท่านผู้ชม
Fire Buster
ส่วนอีก skill หนึ่งก็คือจะแบบจะเท่มากเลยครับผมนะเป็น skill ที่ช่วยนิโคโรบินตอนที่อยู่บนรถไฟนะฮะที่แบบกำลังเดินทางมา เอ็น ดี เอส Lobby นะครับผมนะนั่นก็คือเป็นโซเงคิง Smoke Star บุ้ม
โซเงคิง
คือท่าโคตรเท่เลยครับผมท่าแม่งแบบ คือแบบเท่มากจริงท่านผู้ชมนะฮะ
สโมกสตาร์
แล้วก็แบกนิโกโรบินนะออกมาแต่นิโกโรบินมันก็ไม่ยอมครับผมนะมันดื้อมันน่าตบไปอีจิกกัดเนี่ยอีหาล่ะเออกูก็ไม่น่าไปว่ามันกูจะว่ามันทำไมกูจะจริงจังทำไมในงามไส้ <laughs> โอเคกับเรื่องของราชานักซุ่มยิงนะเดี๋ยวเรามาทำการเริ่มยิงเลยดีกว่าครับเริ่มพายิงดีกว่าคือผมไม่ได้ไม่ได้แตะนานมากครับผมเพราะว่าไปมัวแต่ตัดต่อแล้วก็มัวแต่คิดมากอยู่นะครับแบบเป็นคนคิดมากนะช่วงนี้แบบ มันจะคิดไปเรื่อยนะชีวิตนะครับผมนะก็ขออภัยด้วยกันนะในความกากนะขออภัยในความกากล่วงหน้านะครับผมนะด่านที่เราเล่นจะเป็นเรื่องของด่านอะไรวะน่ะโอ้โหบาราเล่เศษไหนสัตว์เอ้ย มันจะยิงตรงไหนวะเนี่ย มันจะไปยิงจุดตรงไหนได้วะน่ะลูกรักแม่งไม่มีจุดยิงให้กูเลยแสนสองพลังทีมเรานะครับผมนะ พลังทีมเขาแสนสี่ว้าย ว่าไม่ใช่ไอน่าจะไม่ใช่บอทสองตัวนี้นะไอสองตัวนี้น่าจะบอทไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค เราทำการกระดึ๊บไปเลยดีกว่าแบบคิดถึงแบบคิดถึงเพลงแบบเพลงเริ่มต้นน่ะแบบ คือไม่ไม่ไม่ได้ฟังนานแล้วอะครับผมนะเอ้ยคือคิดถึงมากเลยอ่ะกูมายึบจันโอชานะลูกรักอ้าเพลงมา โอ้ย Fire Burst อ้าวแม่งไม่มีใครมาไอ้ห่ากู fire ให้ใครวะนี่ เอองามไส้ยิงตะปุ๊กตะปุ๊กลุจิเหรอตะปุ๊กตะปุ๊กตะปุ๊กเข้าไปอุ้ยลุจิใจเย็นอุ้ยเอ้ยงามไส้ครับผมนะโอเคโอเคใจเย็นใจเย็นลุจิใจเย็นตะปุ๊กตะปุ๊กตะปุ๊กครับผมนะตะปุ๊กตะปุ๊กอุ้ยใจเย็นมันเล็กฟ้าอุ้ยแหกไอ้งามไส้เฮ้ยรอรอตาบากะดีว่าก็รอจะกับตะช็อกกูจะกับตะช็อกกูจ้อก่อนกูจ้อเล่นอุ้ยหนีก่อนใจเย็นเพื่อนอุ้ยกูไม่ได้เอา skill ไว้เคาน์เตอร์ด้วยสัตว์อุ้ยอีห่าเก็กโกโมเลียมึงเอากูเหรอ Fire Burst ฟ้า แตก <laughs> ยิงกูเจาะกูเจาะฟุบไม่ได้เล็กฟ้าเอาผิดด้านไอ้สัตว์เอ้ยงามไส้กูจะตายกูจะตายหืมจะจึ๊กกูจะจึ๊กกูกูยิงอ่ะกูยิงเจาะแตกเข้าไปครับผมนะ double kill ดิครับพี่น้องเฮ้ยขอขนมกินหน่อยขอเนื้อหน่อยโอเคกูได้เนื้อละงามซันโกแล้วงานนี้โอเคกูยิงตุ๊บตุ๊บรอเหรอตบปากกาดีวอเตอร์รอเหรอไอ้เชียต้องหนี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 โอ้โหมันปืนโนวาเหรอไอ้สัตว์ไม่ได้เล็กฟ้าบอกแตกเข้าไปครับผม ความแรงก็คือแบบมันโคตรแรงเลยนะครับผม skill Metallic Star ของเขาเนี่ยครับผมนะแล้วก็แบบเป็นตัวละครที่ยิงแรงอยู่แล้วนะเป็นสายวิ่งที่แบบคือฆ่าได้สบายๆเลยครับผมนั่นเนี่ยเรายิงยิงปาปากาดีวอเตอร์รอแบบชิวๆเห็นไหมผมก็ยิงต่อยจนมันตายเลยครับผมนะท่านผู้ชมดูดิฮะ ยิงกันตายครับผมนะมริกซ่าโซกระบาบาอุ้ยใจเย็นที่กูจะแพ้เอาไอ้กูตายกูตายโบไอเอ็มก็โอ้โหเชี่ย กูก็มัวแต่มาไล่ยิงเขาไอ้ห่าลืมดูครับผมนะโอเคยังได้อยู่ยังชิลอยู่ท่านผู้ชมไม่ต้องรีบด่านนี้ก็คือแบบมันต้องเล่นแบบว่าสายแบบเขาเรียกว่าอะไรนะต้อง perfect dodge โหดๆหน่อยนะครับผมนะถ้า perfect dodge โหดๆก็จะชิลหน่อยครับผมนะโอเคกูยิงไปครับผมตุ๋ยครับกูตุ๋ยกูตุ๋ยเอาดิเอาดิมึงหนีดิเออกูตุ๋ยกูตุ๋ย Fire Burst ฟ้ามึงหลบมามึงก็โดนดิครับบุ้ม โอ้ยมันทุลิกซ่าเจาะเอาให้หลบได้เหรอกูยิงนี่กูยิงนี่ครับผมกูยิงนี่อะไรอะไรอีหนูกูยิงเจาะกูยิงเจาะกูสายเจาะครับผมกูสายเจาะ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 อะไรกูสายเจาะกูสายเจาะกูสายเจาะโอ้โหโอเคโอเคยี่สิบวิทันอยู่เว้ยยี่สิบวิทันอยู่เว้ยอ่ามีคนจะยึดบ้านเรามีคนจะยึดบ้านเรามึงยึดดิ มึงยึดจันโอชาแข่งกูดิเออมึงยึดไปเลยมึงยึดไปเลยเอาดิสิบวิมึงจะวัดกับกูเหรอฮะมึงจะวัดกับปืนมาวาเหรออีหนูโอเคชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงครับโหอีหนูเอ้ยมึงไม่ทางคันหลังบนมึงไม่ทางคันหรอมึง Fire Burst ซ่า เอ็ม วี พี ไปดิน้องแบบเบาๆด่านที่เราเล่นจะเป็นเรื่องของอารองปาสเตจครับผมนะครับผู้ชมโอเค รอบนี้ไม่แน่ว่าจะเหมือนกับรอบแรกหรือเปล่านะครับผู้ชมเพราะว่าเราได้อารองปาสเตจผมก็รู้สึกดีใจนะเออผมจะได้แบบ Fire Burst Star แบบข้ามโลกาได้ไงเอ้ยโอ้โหแสนสามพลังทีมเราครับผมนะอือแม่ง มีหนวดด้วยครับผมแล้วก็มีแชงค์โอ้โหแสนแปด what the fucking shit เฮ้ยชื่อมันคุ้นๆว่าเหมือนบอทเลยเนี่ยแต่มึงเป็นบอทที่แข็งแกร่งมากไอ้สัตว์ มึงก็เวอร์ไปเพื่อน Fire Burst ระยะโลกา ตุ้ม แทบหงายอีหนูเอ๋ย <laughs> เป็นไงล่ะน้องพี่ยิงระยะโลกาครับผมนะน้องก็จะร้องไห้กันแงแงกระแมตุ๊ตูครับผมนะโอ้โหมัน black hole เพื่อนเราโอเคเราต้องคอยไปตุ๋ยนะครับผมนะคอยไปตุ๋ยว้ายกระเด็นมานี่โอ้โหมาโดนกูได้ยังไงเนี่ยเพื่อนอย่าดูกูละเพื่อนอย่าดูกูจับเฮ้ยโอเคอุ้ยอะไรวะน่ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะน่ะเอออย่าพึ่งไอ้ห่ากูไม่เกี่ยวกูเป็นเสี่ยวซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่กูยิงตะปุ๊กตะปุ๊กของผมนะหนีก่อนหนีก่อนครับผมนะอืมระยะอุ้ยระยะระยะโลกานั้นยิงได้อยู่นะอย่าอย่าอย่ายิงเขาล้มอ่าทำเขาล้มกูก็มายิงครับผมนะโอเคโอ้โหอย่างนี้ก็ชิลดีครับเหมือนลิกซ่าบล็อกโอ้โหไม่ตายครับผมนะกูยิงตะปุ๊กตะปุ๊กเฮ้ยมันล้มมันล้มอยู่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 ยิงตะปุ๊กตะปุ๊กโอ้โหแตกครับผมนะพลังแห่งตะปุ๊กครับผมนะโอเค อุ้ยอะไรเมาโก้ Fire Burst ซ่า ว้าวอุ้ยมันหลบได้มันหลบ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 เอ้ยอีเมาโก้อีเมาโก้อย่าทะลึ่งบ้องอุ้ยมันมันสูบโลกาโลกาโลกาโอ้โหเหี้ยเกือบโลกาใส่หน้ากูได้อีหนูเอ๋ยมันริกซ่า ปากเข้าไปครับผมนะใจเย็นอีหนูยิงตะปุ๊กเข้าไปกูตะปุ๊กเข้าไปครับกูตะปุ๊กเข้าไปครับกูตะปุ๊กเข้าไปอ่ากูตะปุ๊กเข้าไปพลังแห่งตะปุ๊กพลังแห่งตะปุ๊กครับผมกูตะปุ๊กกูตะปุ๊กแหลกครับผมนะยิงตะปุ๊กครับผม ตะปุ๊กเข้าไปครับผมตะปุ๊กเข้าไปอ่าตายกันหมดครับผมนะโอเค มันทะเลซ่า ไม่โดนใครเลยสัตว์เอามึงยิงใครวะน่ะเฮ้ยอีบิ๊กมัมกูก็ตะปุ๊กมึงจนตายเอาดิครับผมนะเออ Fire Burst ซ่า โอ้โห บิ๊กมัมขี้กระจาครับผมนะเฮ้ยกับปากุลิใจเย็นอามต้องหลบกูกูลุ้มต้องหลบกูมันทะลิกฟ้า ปากเข้าไปเฮ้าดอกละหมื่นขี้กระตำปลาครับผมนะกูยิงตะเอาดิเออมึงยึดไปเลยมึงยึดไปเลยกูชิวยึดไปเลยกูชิวอ่ะเพื่อนกูเพื่อนกูยึดโอ้ยอย่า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 ฟาดกูอย่าฟาดกูกูเป็นแค่โซเงคิงกูเป็นแค่คนอ่อนหัดอีหากิกกัดกูยิงตะปุ๊กเอาดิเอาดิเออมึงเอาดิเอาดิเอาดินี่กูยิงตะปุ๊กสู้ดิเฮ้ยโอ้โหเอาดิกูยิงกูยิงสู้กูไม่หลบด้วยครับผมนะ no step เขาเรียกกันครับผมนะเฮ้ยระยะไกลระยะไกลโอ้โหระยะไกลไม่น่าจะไหวเฮ้ยไอ้ห่านี่มึงไงมันได้ซ่าหลบดิกูรู้มึงหลบ Fire Burst ตายยัดปากบ้งโอเคมึงหลบไม่ได้ครับผมนะกูมายึดจันโอชาแบบเนียนๆเดี๋ยวกูลองเอาสี่สิบวิเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนโอ้ยสัตว์เอ้ยโลกาสัตว์ใช้พลังแห่งโลกาเหรอ อุ้ยเพื่อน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 ขอก่อนขอก่อนอย่าเพิ่งตกกูโอเคทันอยู่ยังทันอยู่หน่อยๆยังทันอยู่หน่อยๆครับผมนะไม่ได้ซ่าอุ้ยยังไม่เป็น metallic เลยเอ้ยเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยึดจันโอชากูอย่าเพิ่งยึดจันโอชากู Metallic Star แบกหน้าหงายครับผมนะโอ้โหสัตว์เอ้ย Fire Burst Star ทันมาไม่ทันครับผมนะอือเฮ้ยเพื่อนเรายังได้อยู่โอเคเราถ่วงเวลาให้เพื่อนครับ อี เอส อี เอส อะคิมคิวเหรออะไรกูก็กูก็หนีกูก็หนีมึงดีครับผมนะกู perfect dodge มาเฮ้ยเพื่อนยึดดิเพื่อนยึดดิโอเคเพื่อนยึดโอเคเออมึงมึงวิ่งตามกูมาเออนั่นแหละมึงเออที่กูชอบว่ะโหงามไส้เฮ้ยเดี๋ยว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 มึงอย่ายุ่งกับเพื่อนกูโอเคสวยยังทันอยู่นั่นแหละสวยครับผมนะ
Okay.
Fire Burst ฟ้าเข้าหน้าครับผม ดักเข้าไปอีหนูเป็นไงล่ะ <laughs> อู้เดือดสุดยัง เอ็ม วี พี ขนาดขนาดกูเล่นอย่างมั่วเลยนะครับตานี้งามไส้ครับผมนะ โอ้โหคิวไปสี่ครับผมนะคิวสี่จะกระจี้หัวใจไอแอมตกบันไดเพราะไอหมาตัวนี้เลยลูกเอ้ยด่านที่เราได้เล่นเป็นเรื่องของด่านอารองปาสเตดเกนปริชครับผมนะวู้อยากไปทีอีหนูโอ้โหแสนเจ็ดพลังทีมเราครับผมนะ แสนเก้าพลังทีมเขาทำไมกูเจอแต่บอทวะแต่แม่งเป็นบอทที่แบบโอ้โห เนี่ยบอทหมดเลยนะเว้ยแต่ว่าแบบ ต้อง Fire Burst เข้าไปครับผมนะโดนไหมเพื่อนปุ้มโอ้โหล้มสองครับผมนะ ถึงกับโยกถึงกับโยกครับผมนะโยกโยกโยกไอ้มันจะปาดแข้งจะปาดโอเคแข้งมันยึดจันโอชาครับผมนะสวยงามหึกูยิงกันปิ้วปิ้วเอามึงหลบกูดิเออมึงหลบกูดิเออมึงหลบกูดิมึงหลบกูดิกูยิงยิงระยะไกลกูตุ๋ยครับกูสายตุ๋ยบอกเลยกูสายตุ๋ยครับผมนะกูคือจอมตุ๋ยโลกาครับผมนะกูคือจอมตุ๋ยโลกาไม่มีใครตุ๋ยโหดเท่ากูแล้วไม่มีใครตุ๋ยโหดเท่ากูแล้วกูตุ๋ยจนตายเอาดิกูตุ๋ยจนตายเอาดิกูตุ๋ยจนร่วงกูตุ๋ยจนร่วงครับผมนะเอาดิกูตุ๋ยจนตายกูตุ๋ยจนเป๋กูตุ๋ยจนเสียหลักกูตุ๋ยจนเสียหลักกูตุ๋ยจนเสียหลักอันแน่จะปาดเหรอครับผมนะ Fire Burst ฟ้า ระยะโลกาโอ้โห แตกครับผมนะพี่น้องเอ๋ยกูยิงระยะไกลครับยิงระยะโลกายิงระยะโลกายิงระยะโลกาครับผมนะยิงระยะโลกาครับกูยิงระยะโลกาครับผมนะอะไรสเน็คคือมึนเหรอกูยิงสเน็คคือมึนแบบตุ๋ยกูตุ๋ยสเน็คคือมึนครับเอาดิเอาดิสเน็คคือมึนมึงต่อยเข้าไปดิ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะปาดแชงจะปาดระวังแชงจะปาดแน่ไม่ปาดไม่ปาดไว้เออไม่ปาดไว้เออกูยิงกูยิงให้เพื่อนกูโดนปาดแน่กูฉลาดอะไรอีเวนไอ้จิกกัดเฮ้ยจะแน่ ไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะพวกมึงมันเยอะจังวะเพื่อนเออกูยิงกูยิงตะปิ้วตะปิ้วเข้าไปครับผมนะกูยิงตะปิ้วกูตุ๋ยอย่างเดียวครับผม กูตุ๋ยอย่างเดียวครับผมนะโอเครอจังหวะครับผมนะถอยออกมา Fire Burst ฟิว โอ้โห แตกครับผมนะยิงดอกไหนแตกดอกนั้นอีหนูเอ๋ยกูคือจอมตุ๋ยกูบอกแล้วกูคือราชันแห่งการซุ่มยิงครับผมนะเออราชาแห่งการซุ่มยิงกูตุ๋ยครับกูตุ๋ยลูฟี่ครับอีลูฟี่ฮึฮึมึงไปกับตันกูกูตุ๋ยได้ครับผมนะอดีตมึงหลบดิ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 มึงไม่หลบกูตุ๋ยตาย <laughs> กูตุ๋ยจนตายครับผมนะเฮ้ยอย่าให้มันดูอย่าให้ Black Hole กูตุ๋ยครับผมนะกูสายตุ๋ยอยู่แล้วบอกแค่นี้กูสายตุ๋ยอยู่แล้วเฮ้ยอะไรไม่รีบซ่า ขี้พุ่งกูตุ๋ยมึงเดินมาไหนกูตุ๋ยกันตาย Fire Burst ซ่าพุ่ง ขี้กระโปโกครับผมนะระยะโลกาครับยิงโคตรไกลนะครับผู้ชมตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับผมนะความโหดของเราจะปาดจะปาดจะปื๊ดโนวากูนะมึงจะปื๊ดโนวากูนะมึงเดินไปไหนเนี่ยเพื่อนปื๊ดโนวากูโอมึงเอ๋ยฮ่าเอ้ยกูยึดจันโอชาไปก่อนละกันนะเพื่อนเอ๋ยมันเรียกซ่าบรอโอ้โหเหี้ยพุ่งครับผมนะขี้พุ่งมะเฮ้ยระวังระวังปื๊ดโนวากูจะปื๊ดโนวาเอาหลอนหลอนหลอนเหรอมึงหลอนเหรอหลอนเหรอกูยิงนี่มึงไม่ต้องปาดกูเลยอีหนู Fire Burst ซ่าฟิว กูไปหลบได้กูไม่หลบหรอกหลบหรอกกูปื๊ดดิกูติ้วดิครับกูตะปิ้วตะปิ้วดิครับผมนะกูรอรอดูดูข้างๆก่อนกูตะปิ้วไปดิครับผมนะตะปิ้วเข้าไปอ่าเอาดิเอาดิครับผมนะอุ้ยอุ้ยอีสัตว์เข้าหน้าแม่งปาดกูคอแทบขาดอีหนูเอ๋ย อะไรอีหนูกูยิงกูยิงระยะไกลกูยิงระยะไกล Fire Burst ตายยัดตูดปิ้ว เฮ้ยจะแพ้จะแพ้เอาเฮียอย่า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 กูจะแพ้เฮียอย่า No fucking shit ไอ้กูมัวแต่เป็นตุ๋ยคนอื่นไอ้สัส shit กับบิชมา fucker คือได้สกอร์ตั้งเก้าพันในหาแต่มัวแต่ไปเอออยู่ไงครับผู้ชมครับ ดูดิโอ้โหสกอร์ผมยิงไปแปดนะครับแต่กูแพ้ฮัลโหลชิคกี้ไมโครฟรานด่านที่เราเล่นจะเป็นเรื่องของบาราเรียสเตสไนท์ไฟบิชบอฟกไร แสนเจ็ดทีมเราครับ แสนแปดครับผมนะอืออีโน เฮ้ย แม่งทำไมแม่งเจอแต่แชงกับหนวดไป ไอ้ห่าเอ้ยแรงลบเอสเจอแต่แชงกับหนวด ผมเข้าใจท่านผู้ชมนะที่มาบ่นๆกันในกลุ่มนะครับผมนะเอ้ยกูไม่ค่อยอยากเล่นตัวนี้ก็เพราะว่าเนี่ยเจอแชงกับหนวดแรงงามไส้ครับผมนะ ปายิจันโอชาโอเค กูลงมาเลยครับผมนะอ่าเอาดิมันอีกสามหลบไปเออกูรู้มึงหลบอยู่แล้วโอเคกูมายึดดิเอาดิเอาดิเอาดิมึงปาดอ่ากูรู้ว่ามึงจะปาด <laughs> กูแม่งคือยิ่งกว่าห้าร้อยล้านไอคิวไอ้สัตว์ Fire Burst อุ้ยแม่งติดมันติดซอกแง้มแง้วนะครับผมนะไอ้ตรงเนี้ยผมพูดก่อนเออไอไอซอกมันลึกกระกือมันชอบติดครับผู้ชมคือต้องเข้าใจหน่อยนะครับผมนะใจเย็นๆอีหนูใจเย็นๆก่อนโอ้โห ไอสัตว์มึงตื่นขึ้นมากูเป็นทลิกมึงล่วงหมดอ่ะ โอ้โหแม่งไม่มีใครโดนเลยฮะมันชอบติดแง้มแง้วในตรงเนี้ยครับผมนะอีแข้งมึงตายซะเออกูตุ๋ย กูตุ๋ยอีแชงครับผมนะกูตุ๋ยกูตุ๋ยครับผมกูตุ๋ยเฮ้ยใจเย็นกูตุ๋ยครับกูตุ๋ยครับผมกูตุ๋ยครับผมนะกูตุ๋ยว้ายเข้าหน้ากูอุ้ยเอ้ยอย่าตายอย่าตายไม่ได้ซ้ำโอ้โห กูยังไม่ตายกูรอดกูยังรอดอยู่ให้กูรอดเถอะโอ้ยหนีครับโอ้สัตว์เยียหมาครับผมโอ้ ไอ้เชี่ยต้องเยียหมามันกูแย่ครับผมเอาอีกชนะเอาไอ้สัตว์เฮ้ยจะชนะเอาอุ้ยเชี่ยเรรี่แม่งปาดซีดีขี้กระปุดเลยฮาจิกัด เฮ้ยได้ชนะ เฮ้ยรอบนี้ชนะใส่ใส่หัวใจห้าดวงครับท่านผู้ชม เฮ้ยชนะจริงนะโอ้โหชนะแบบงงๆสปงตรงโปรเลยครับผู้ชมเอ๋ยอะไรวะน่า เฮ้ย เดอะสุด เอ็ม วี พี เฮ้ยก็เอาง่ายๆครับผมนะกับราชานักซุ่มยิงโซเงคิงครับผมนะอยากให้ผมเล่นตัวละครอะไรในเกม One Piece Rush อีกอยากให้ผมเล่นเกมไหนคุณสามารถที่คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเจอเจอกันในครั้งหน้าครั้งนี้จากลากันไปก่อนเพียงแค่คุณกด Like Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เรียบร้อยแล้วเจอเจอครั้งหน้าครับผมนะสวัสดีสวัสดีครับผมวู้ฮู้ The สุด
ฉันเหมือนกับคนที่ตายวันที่ไม่มีเธอทำไมกูเจ็บช้ำ กูนั่งฟังเพลงรักเพลงอกหักแม่งทุกวันน้ำในตาของกูมันไหลออกมาทุกๆคำยังคิดถึงเธอตลอดเธอแม่งมุดหัวอยู่แห่งวันไหนกันกูพร่ำเพ้อถึงเธอตลอดเวลา ช่วงชีวิตที่ได้